โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเกาโชซิดาอิตาลีครับโบโลญญาจะเปิดบ้านเจอกับนาโปลีครับโบโลญญามีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ไป เก้า นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้กายารีมา หนึ่งต่อสอง สภาพทีมไม่มีมุซาบาโร่นะครับที่ไปรับใช้ชาติแกรี่เมเดลติดโควิดนะครับตัวหลักโรเบโตโซเรียโนมาติอัสสวานเบิร์กนะครับนิโคลัสโดมิเกสข้างหน้าเป็นมาโกอาร์นาโตวิชฝั่งของนาโปลี สี่สิบสาม แต้มนะครับจากการชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในโคปาอิตาเลียครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแพ้คาบ้านให้กับฟิโอเรนติน่าไป สองห้า ครับสภาพทีมคาริดูคูลิบาลีฟรองก์องกิเซ่นะครับอดัมอูนาสไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นตัวหลักอย่างวิเตอร์โอชิมเฮนกับ โรเรนโซอินซินเย่ก็ยังลงไม่ได้นะครับตัวหลักที่เหลือครับก็น่าจะนำโดยมาริโอโปลิตาโนดิสเมอร์เทนเอลิฟเอลมาสอันเดียเพตานยายืนหน้าเป้านะครับเกมแรกที่เจอกันนาโปลีเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้นาโปลีเหนือกว่าคือนาโปลีอยู่ในช่วงที่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเอาง่ายๆว่าทรงเกมนาโปลียังดีอยู่นะครับในขณะที่โบโลญญาเนี่ยยังแพ้บุกไปแพ้ทีมอย่างกายารีซึ่งฤดูกาลนี้เล่นแย่มากกายารีโบโลญญายังแพ้ได้เลยนะครับผมมองว่าเกมแบบนี้ถ้าเอารูปแบบเกมรุกนาโปลีน่าจะมีโอกาสไหลมาเรื่อยๆนะครับในเกมนี้ผมมองว่าแม้ว่ามาเยือนแต่ว่านาโปลีคมกว่าครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูคือได้เฮเลยครับให้เชียร์นาโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย